ร่วมรำลึกครบ 121 ปีชาตกาล พระครูสมุห์วิจารณ์หรือหลวงพ่อคลี่ ฐานวิจาโร อดีตเจ้าอาวาสวัดประชาโฆสิตาราม ปลายโพงพาง อัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิดังแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง เจ้าของเหรียญยันดอใหญ่ที่มีประสบการณ์ฮือฮาว่าเหนียวสุดๆ หลวงพ่อคลี่เป็นพระที่มีความเก่งกล้าด้านอาคมมากองค์หนึ่ง อีกทั้งยังเป็นพระที่เปี่ยมด้วยความเมตตาอย่างมาก มีชื่อเสียงดังมากับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี ในแต่ละวันจะมีผู้คนไปหาท่านเป็นจำนวนมาก เพราะต่างเชื่อเรื่องโชคลาภ ชื่อเสียงของท่านดังขึ้นมาครั้งหนึ่ง ในช่วงที่ก่อสร้างโบสถ์ใกล้จะแล้วเสร็จ ทางวัดได้จัดสร้างพระเครื่องและวิธีปลุกเสกขึ้น ขณะที่ทำการปลุกเสกนั้น เทียนชัยได้เกิดระเบิดดังลั่นสนั่นโบสถ์เป็นที่กล่าวขานกันไปไกล พระเครื่องของท่านมีพุทธคุณทั้งทางด้านแคล้วคลาดเมตตามหานิยมโชคลาภ แถมด้วยคงกระพันชาตรีก็มีให้พบเห็น โดยในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จไปกราบท่านหลายวาระ พระองค์ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระปรมาภิไธยย่อภปรบนวัตถุมงคลของหลวงพ่อคลี่อีกด้วย ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระครูวิจิตรสรคุณ หลวงพ่อเจี๊ยบ วุฒิสาโร หรือพระอาจารย์เจี๊ยบดำรงตำแหน่งเจ้าวาด โดยท่านได้สืบสายวิชาของหลวงพ่อคลี่ และเป็นศิษย์พุทธาคมของเกจิดังแห่งเมืองแม่กลองหลายท่าน